สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดอยลับหลังบ้านนะครับ ดอยนี้ ดอยนี้ผมขับรถผ่านหลายรอบแล้วนะครับ แล้วผมอยากเดินขึ้นไปดูข้างบนว่ามันมีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ
ตอนนี้เราถึงจุดจอดรถแล้วนะครับ เดี๋ยวรถจอดไว้เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวจะขึ้นยอดข้างบนนู่นนะ ตอนนี้หมอกคลุมหมดเลย อ่ะ เตรียมของกัน อ๋อ เตรียมขึ้นยอดกัน เราจะขึ้นยอดโน้นนะครับ ทางนี้ แล้วไต่ไต่สันไปยอดโน้น ตอนนี้ ฝนไปปล่อยเราเจอทางเข้าแล้วนะครับ นี่ ผมคิดว่าเป็นทางขึ้นนะ ไป ไปลุยกัน โอ้ ทาง โอ้ รกมาก ไม่รู้จะไปได้ไหมครับ เดี๋ยวหาทางไปกัน โอ้ย ใส่ผมต้องเตะเก็บกล้องก่อนนะ ทางมันรกครับ ไม่รู้จะมีทางหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ มันไม่มีไม่มีรอยมาเลยนะ ต้องค่อยๆแกะทางไป เราต้องขึ้นสันนี้ก่อน แล้วค่อยเดินล้อสันจะไม่หลงนะครับ ไปที่ยอดพันหก ไม่ได้เดินป่านานนะ หายใจหอบละ ทางนี้ ทางนี้น่าจะดีกว่า เพื่อนๆเดี๋ยวให้ฟังเสียงธรรมชาตินะครับ เงียบ นั่นผมมาเจอขี้ แต่รอยเก่าอะนะไม่รู้ว่าเป็นขี้อะไรนะ หมาเหรอ ไม่แน่ใจครับ โอ้ย เป็นโจโจ้นี่ลำบากจริงนะครับ ไม่ค่อยชอบ ทางที่คนอื่นเขาไป โอ้ย ต้นไม้ล้มอีก เอ้ยเอ้ย อันนี้นะเพื่อน ทริคอีกอย่างหนึ่งคือเวลาไปเดินป่าเวลาผมเดินแล้วจะกลับทางเดิมเห็นไหมผมจะหักต้นไม้ไว้นะ ทำให้เป็นนิสัยครับเราจะรู้ว่าเออเรามาจากทางไหนนะ เดินไปแบบนี้ครับหักไปแบบนี้หักเล่นกิ่งเล็กๆครับ เพราะผมจะหักหักหักไว้ตลอดนะ เนี่ยแบบนี้ต้นแบบนี้ ก็หักไว้นะครับ เราจะได้แบบ ชัวร์ว่า เรามาถูกทางไหมนะ นะต้นเล็กๆกิ่งหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ เดินไปก็หักไปนะครับ เนี่ย ผมจะหักไว้นะ เพราะว่าถ้าทางมันไม่ชัดเดี๋ยวเราจะหลงได้นะครับ โอ้ให้เพื่อนให้ดูวิว ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงบนสันแล้วนะ โอ้ นู่น สุดยอด ดูเสียงธรรมชาติ เสียงจักจั่น ตอนนี้ เราต้องเดินตามสันไปนะ ถ้าเราถึงสันแล้วเราไม่หลงนะครับเราเดินตามสันดอยอย่างเดียว มันจะเดินง่ายกว่า ป่าทางเรียบนะครับ โอ้ โอเค ค่อยๆเดินไป นี้ยอดนี้เป็นยอดล่างนะยังไม่ถึงนะ ผมว่าน่าอีกสัก ห้าหกร้อยเมตรเดี๋ยวหาทางไปก่อน กำลังหาเส้นทางไปอยู่นะครับ มันรกนะ น่าจะ ทางนี้ เราต้องทำเสียงดังไว้นะ เผื่อมีสัตว์มีพิษอะไรนะครับ <laughs> อันนี้ดังแล้วเหรอโจ้ ไปเรื่อยเหมือนเจอทางเก่าละ ไม่เป็นทางชาวบ้านเดินหาของป่า ไป ตอนนี้เราเห็นยอดที่ผมจะไปแล้วนะอยู่โน่น เดี๋ยวเราต้องเดินเลาะๆๆเนี่ยไปตามสันเนี่ยแหละ เดี๋ยวถึงแน่น่าอีกประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรมั้ง ไม่แน่ใจครับ ไป ไปกันต่อ ยอดพันหกที่เราจะขึ้น ไม่ง่ายแล้วนะครับ ดูพงหญ้า เนี่ยต้องผ่าทะลุไปครับ โอ้ มอส โอ้ย โอ้ย ทางอยู่ไหนเนี่ย พอให้น้ำไป ลา โอ้ โอ้ ต้นอะไรอ่ะ สวยดีมีดอกด้วย เพื่อนนะดู มันมีทางเดียวที่ไปได้นะ สงสัยต้องลุยอ่ะ โอ้ย ไหนคือทาง ไม่ใช่ทางเหรอ ดูวิวครับ สุดยอดไหม โอ้ เราถึงยอดแล้วเพื่อน โอ้ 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 ยังไม่ใช่ยอดสูงสุดในไปข้างหน้า เดี๋ยว ไปต่อกันอีกนิดนึง โอ้ยเชี่ย โอ้ยท่อนไหม เหี้ย เหี้ยอะไรวะ เห็นทางไหมเนี่ย โอ้โห เอ้ย อยากรู้ว่าตรงนี้ไปไหนอุ้ยเชี่ยเชี่ย สะดุดก้อนหิน โอ้ โอ้โห อันนี้เราอยู่ยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินกลับแล้วนะ ก็จริงทางนี้ก็ไปได้นะแต่รถเรามาจอดโน่น